สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเป็น UV Sterilizer นะครับเครื่องฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV นะครับอันนี้เผอิญว่าผมเจอนะใน AliExpress นะครับใครสนใจก็ลงไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเขาดูให้นะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะก็ลอง search สินค้าพวกนี้ดูนะก็จะเป็นเวลาเราสามารถใช้เจ้าตัว UV เอามาฉายตรงหน้ากากอนามัยเราได้นะในกรณีที่เราไม่อยากจะไปซักเนี่ยเขาบอกว่าเอามา ฆ่าไวรัสได้อันนี้แต่ว่าไม่ make sure นะอันนี้ผมดูตามสเปคนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งเครื่องนี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับมันสามารถใช้ได้2แบบนะ จากรุ่นนี้เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะใช้เป็นแบบ USB ก็ได้นะก็คือใช้พอร์ต USB ใช้ได้เลยนะเสียบกับตัว power bank หรือว่าไฟแหล่งจ่ายนะหรือจะใช้เป็นแบตเตอรี่ 3A 2 ก้อนนะครับเท่าที่ดูในสเปคของเขานะเขาเคบอกว่ามันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะยังไงเนี่ยก็เอามาแนะนำกันละกันนะไอ้ส่วนฆ่าได้จริงไม่จริงเนี่ยคุณลองไปศึกษากันเองนะแต่ก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันนะตามโรงพยาบาลเนี่ยที่เขาใช้เป็นหลอด UV นะครับก็เอามาให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูนะเห็นไหม ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะใส่ถ่านที่เป็น 3A นะครับ2ก้อนแบบนี้ก็คือใช้แหล่งจ่ายไฟได้2แบบนะครับพกพาสะดวกพูดง่ายๆเขาเน้นการพกพาได้นะทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคได้นะครับตามนี้นะครับมันจะมีให้เลือก3แบบนะครับมันจะมีแบบที่เป็นปกติแบบนี้นะตามคลิปนะครับ option A แบบนี้นะครับจะเป็น option B แบบนี้นะก็กำลังไฟก็คือเป็นใช้ power ก็คือ4วัตต์นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นpower แค่2วัตต์เท่านั้นนะตัวนี้ก็จะเบากว่าส่วนตัวนี้นะครับรู้สึกจะเป็น3วัตต์นะครับขนาดก็ตามนี้เลยนะเขาก็มีให้เลือกนะครับส่วนอื่นๆนะก็อย่างที่เห็นนะเขาบอกว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้เขาบอกคิวไวรัสนะครับกับพวกที่เป็นแบคทีเรียอะไรประมาณนี้นะครับมาแนะนำนะครับเขาบอกว่าใช้แบบนี้ก็ดีกว่านะประหยัดกว่าอะไรก็จะเป็นรังสีที่เป็น UVC นะครับตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะฆ่าเชื้อโรคได้นะครับเอาเป็นว่าเป็นสินค้าที่ผมมาแนะนำแล้วกันนะครับไปลองพิจารณาดูแล้วกันนะสำหรับลองดูนะครับตัวนี้มันเป็นช่วงโควิดเชื่อว่ามันน่าจะมีสินค้าอะไรที่มันแปลกๆอยู่หรือใครจะลองสั่งมาลองใช้ดูก็ได้นะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารอะไรที่ดีๆเนี่ยก็จะมาแนะนำบอกกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ